สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nsg กันอีกครั้งโอ้ เสียงไม่แตกไปหน่อยอ่ะลดลงนิดนึงโอเคครับ เอ่อ เราก็มาพบกับ เกม Nuclear นะครับตอนนี้ก็มีการอัปเดตอยู่ทั้งหมดสามรายการนะครับอันแรกก็จะเป็นหน้าจอการดาวน์โหลดนะครับอันที่สองนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการนอน นะครับใครนอนไม่หลับก็ได้แก้ไขให้แล้วนะครับ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็น อ่าเกี่ยวกับ auto save นะครับ อ่าโอเคมีการแก้ไขบั๊กน่าจะเอ่อได้ประมาณสักวันสองวันที่แล้วนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็เตรียมของกันก่อนครับตอนนี้กระสุนปืนเราก็หมดจะหมดนะฮะเรา ต้องใช้เยอะหน่อยเราก็ดูวิธีการทำอ่า อันนี้นะครับก็ craft นะ สองสามโอเคแล้วก็ทำกระสุนกระสุนนี่ อืม กระสุนนี่ก็ต้องใช้เหล็กอีกนะครับหนึ่ง สองเหล็กเราก็ได้จากการที่เราเอา อืม เหล็กยังไง ไม่มีหรอ อย่าว่าแต่เหล็กหมด เหล็กหมดพวกนี้ครับได้แต่ไม้นะ เปร ไม่เป็นไรกระสุนเราก็ยัง พอไหวนะฮะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงจะต้องพก เอ่อ ปืนพกไปนะครับ ในรอบหน้านะครับเพื่อที่จะหาของ โอเคครับงั้นเราไปลาดตระเวนกันเลยดีกว่านะครับ อ่าอันนี้เราเข้า เดี๋ยวไว้ฟาร์มนะครับก็ไม่ได้ฟาร์มนานเหมือนกันนะ เออ เดี๋ยวเอาไว้ฟาร์มหลังไมค์กันดีกว่าเนาะ ดีกว่าอันนี้เดี๋ยวเราไปผจญภัยกันของเราก็มีเสียมนะครับเอาอันนี้ลืมเก็บ ของอันนี้เราเก็บไว้นะครับ อุดเรียบร้อย ไป อันนี้เราไปกันเลยดีกว่าครับ รออยู่ <coughs> เหมือนเดิมครับเรา ค่อยๆเดินไปนะครับเรามีเสียมอยู่สองอันนะครับโอเคครับไปกันเลย ที่เราค่อยๆเดินก็ไม่ใช่ครับเพราะว่า สุนัขจะได้ไม่รู้ตัวนะครับ โอเคเก็บเรียบครับ กระสุนแรงมากเลย แค่ชุดเดียวเท่านั้นแหละ ไม่อยากจะโกยหกนัดครับรับไปคนละสาม อิ่มอร่อย เก็บหนังหมาไว้ก่อน เร่ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ส่วนมาก ก็เวลาที่เราฆ่าศัตรูไปแล้วก็จะมีกลุ่มนะครับ ให้เรา ไม่มีเหล็กสักอัน ไปกันต่อ โอเคเจอตัวที่สองเรียบร้อยก็จุดที่สองอาจจะมีหลุมนะ หรืออาจจะมีคนวิ่งมา ไม่รู้ เอามีหลุมมีหลุม <gasps> ไม่มี เหล็กอีกแล้วนะครับ มีแต่เอ่อ metal นะครับ Metal is like gold นะครับ เหล็กเนี่ยเปรียบเสมือนกับทองได้เลยนะครับ จะทำไงได้ครับ โอ้ไม่กัน สองตัว เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นสั้นๆหน่อยนะฮะ เหมือนไม่ค่อยแบบ ดูเหมือนจะมีสุนัขเยอะเหมือนกัน เฮ้ย ไม่ได้กด หมายถึงเราจะไปต่อ น่าจะมีเหล็กนะฮะ นี่น่าจะเป็นจุดฟาร์มสุดท้ายอ๋อ หนังหมานี่ทิ้งไปเลยครับ อลิกมาฮะ อาหารครับ ตามด้วยถ่านไหมไม้ เอ่ออะไรที่น่าจะทิ้งก็คงจะเป็นตะปูนะครับ เพราะว่าเราตะปูไปขายบ่อยนะฮะ แล้วก็เอา อันนี้มาครับ อืม อันนี้ได้อันนี้ ทิ้งไป เอาเป็น ไม้นะครับ ไม้นี่ก็น่าจะขายได้นะ โอเคเสียม ทุกอย่างครบครันเอ้ยอ่าโอเคผ่านแล้วครับ รวดเร็วทันใจ ก็ผ่านไปกับอีกหนึ่งราตระเวนนะครับเก็บของก่อนเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกับ Wenyan ตรอนะครับ กระสุนนะครับ ไปครับเสียมเอาไว้ขายนะครับ โอ้ย เสียมเรานี่ใช้ อะไรนะ ใช้เศษเหล็กกับโอ้เราต้องเก็บไว้ เราเอาอย่างอื่นไปขายแทนนะเอาทองแดงนี่แหละกับเหล็กนะครับน้ำเราก็เก็บไว้ นี่มีค่านี่มีค่าโอ้โหนี่โคตรมีค่าเลยเศษเหล็กเนี่ย อาหารไม่เท่าไหร่เอาไว้ขาย เยอะนี่ไม้ก็ลองไปขายถ่าน ถ่านเราดูก่อน ถ่านเราก็โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่เป็นไร มันอาจจะเอาไว้ทำแบตเตอรี่ได้ในอนาคตนะ แบตเตอรี่แล้ว อืม รอดูก่อน อืมอันนี้เราก็ เอาไว้ สร้าง อ่า อะไร first aid ระดับใหญ่นะครับเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตอนนี้เราไปคุยกับ Wenyan กันก่อน อ่ะเราก็รอถัดไปอีกนะครับ ว่าจะมีการลาดตระเวนที่ไหนอีก ตอนนี้เราก็พกของไปด้วยนะ แล้วก็พกของไปขายนะครับในระหว่างทาง โดยการใช้ Fast Travel นะครับสำหรับใครไม่รู้ Fast Travel ก็ กลับไปดูได้ <laughs> วิธีการทำนะครับ โอเคโอ้ยติดเดินติด ส่วนร้านนะครับขายของเก่านะฮะก็อยู่ข้างๆบาร์นะครับ ขึ้นชื่อว่าช็อปนะครับซึ่งเปิดมาใหม่ได้ ไม่นานนะครับสำหรับผมก็นาน <laughs> บางคนอื่นอาจจะไม่นานก็ได้อ่ะโอเค โอเค ดูซิโอ้โห มีแบตเตอรี่ห้าร้อยกระสุนนะเรามี สามพัน เราขายทองแดงครับ เอาไปเลย ทองแดงแปดสิบบาทโอ้โห เมทัลชีสนะครับ High Quality นะครับความละเอียดของ อันนี้ขายไป อาหารกระป๋องสี่สิบห้าบาท แล้วก็ไม้ครับเศษไม้ ขายไป อ่า เศษเหล็กเนี่ยโอ้โหสองร้อยเหรอ แบตเตอรี่เนี่ยเรามีแล้วล่ะเราเอาไปอีกสักอันหนึ่งนะครับเพื่อ นะครับ เพื่อเราจะได้มีแบตเตอรี่ในการใส่รถในอนาคตนะฮะเผื่อมีไว้ก่อน ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าแบตเตอรี่ที่เอาไว้ทำอะไรนะ แต่แน่นอนผมว่าน่าจะมีรถนะ เอออาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบ เราลด พลังงานในการแบบ เคลื่อนที่ไปนั่นไปนี่นะครับ สวัสดี ฮัลโหล เอ่อสวัสดีครับ อ่าอันนี้เขาบอกว่าและตะกร้าใช่ไหมตะกร้าใบหนึ่งนะฮะ ตะกร้าพายใช่ไหม ตะกร้าพายใบหนึ่งนะฮะ Wenyan เนี่ยฉันไม่รู้ว่าเธอจะหามันได้จากที่ไหนแต่เธอติดหนี้ฉันอยู่ นะ อ่าเข้าใจแล้วทันทีที่ฉันเรียนรู้วิธีอบนะฉันจะเชิญคุณมาทันที ไปมาชวนกินพายกันเถอะ เออ คุณบอกว่านี่คือที่สุดท้ายแล้วมีที่อื่นอีกไหมยังจะถามหาอีกเหรอ อู้ โอเค อันนี้เขาก็ได้ขึ้นมาว่า อ่าขนาดนี้เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วเราขอเชิญคุณเข้าร่วมโซเชียลของเรานะซึ่งจะได้เป็นคนแรกที่จะทราบข่าวสารเกี่ยวกับการอัปเดตทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ คิดว่า เรียกว่าจบการอัปเดตดีกว่าเนาะ มันสิ้นสุดตรงนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับเกมนี้สนุกมากเลย โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่า ยังติดติดตามเกมนี้อยู่นะฮะก็ รอ การอัปเดตในครั้งถัดไปนะครับ ว่าจะมีภารกิจอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกแน่นอนครับว่ามันต้องมีแน่นอนครับเพราะว่าไอตัวแผนที่นะครับในแผนที่ที่มันอยู่ตรงข้างบนนะครับมันยังไม่เปิดเลยสักอันนะฮะมีทั้งหมดสักสามหรือสี่อันนะลืมอีกอะ <laughs> มีคนลืมง่ายนะ โอเค สำหรับเกมนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า รอการอัปเดตครั้งถัดไปนะฮะสำหรับวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับมีอะไรถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ เซฟ เอ้ยต้องไปเซฟอยู่บ้าน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเผื่อพลาดอีก เกรเกร นี่นะครับจะบอกว่า นี่ เปิดดูครับ Active ไม่มีแล้วนะครับ เออกลับบ้านไปหาหลับหานอน กันนะฮะ ไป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  หนึ่งสองสามสี่โอ้สี่ที่เลย แล้วก็ยังฟาร์มยังเข้ามาฟาร์มได้นะฮะ